สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy สิบเก้า tarot วันนี้มาอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในช่วง วันที่หนึ่งถึงสิบห้ามิถุนาให้กับคนที่มีความรักมีประเด็น ความรักกำลังมีประเด็นมีปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะ ใครที่ความรักดีอยู่แล้วให้ข้ามคลิปนี้ไป เดี๋ยวมันเป็น mindset ที่ไม่ดีกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ ชาวราศีสิงห์พลอยแบ่งวันที่ ตามโหราศาสตร์ไทย คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหก สิงหาถึง สิบหก กันยานะคะ เลือกดูได้ คุณอาจจะอยากดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกลัคนาราศีก็ดูได้หมดเลย เลือกที่ตรงกับคุณค่ะ ดวงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้พลอยก็อ่านตามพลังงานของไพ่ที่ขึ้นมาเท่านั้นนะคะ ถ้าตรงหรือดีก็เอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณได้ ถ้าไม่ตรงไม่ดีก็ปล่อยผ่านไปค่ะ เป็นแค่เรื่องราวโดยรวมนะคะ แล้วก็ดูเป็นแนวทางและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากให้เป็นดวงของคุณเรื่องราวของคุณก็ทักแอดไลน์มาเนาะพลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปแล้ว ราคาค่าครู สามสิบ นาที สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่า สี่สิบห้า นาที ห้าร้อย บาท สี่สิบห้า นาทีก็จะค่อนข้างละเอียดก็แอดมาถามรายละเอียดกันได้นะคะ แล้วก็จองเวลากันได้นะคะ อ่า เรื่องราวของไพ่ตรงนี้สามารถสลับกันได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวค่ะ มันก็จะสลับกันเนาะ ทีนี้ ใครที่เข้ามาใหม่พลอยฝากเป็นกำลังใจกด subscribe กดไลค์ให้พลอยด้วยเนาะ แล้วก็คอมเมนต์ขอเป็นคอมเมนต์ที่สุภาพนะคะ ถ้าเข้ามาแบบกวนประสาทอะไรประมาณนี้พลอยก็จะบล็อกออกช่องพลอยไปเลยนะคะ คุณก็จะคอมเมนต์เห็นคุณเห็นอยู่คนเดียวอะค่ะเนาะ โอเคค่ะ มาดูกัน ทีนี้มาดูว่าชาวราศีสิงห์ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ขอดูหน่อยค่ะ แปดถ้วยหันหลังให้กันนะ หันหลังให้กัน The Magician ขึ้นมา โอ้ หันหลังให้กันสองใบแล้วนะคะ ห้าเหรียญ The Magician เอ่อ ไพ่ The Hermit ชาวราศีกันได้นะคะ ความเงียบ เอ่อ การหันหลังให้กันนะ พลอยมองเลยนะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ภาวะของความนิ่ง ความเงียบ คนคนนั้นทำอะไรอยู่นะ มีภาวะของคนที่อยากจะแก้ไขเรื่องนี้นะ พยายามที่จะทำให้ปัญหาที่มันมันเงียบงันใส่กันเนี่ยนะ พยายามที่อยากจะแก้ไขนะ แล้วก็มองว่าอีกคนหนึ่งนะ ความสัมพันธ์ที่มันเงียบ มันเงียบเพราะอะไร เพราะว่าคนคนหนึ่งอาจจะมีพลังงานของความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คนที่อยากจะควบคุมทุก ทุกอย่างไว้ก็ได้นะ เออ เป็นภาวะของ จะบอกว่ายังไงดีอะ อืม การที่ คนคนนี้นะ เอ่อ เจ้าชู้มีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ก็ได้ มีเสน่ห์แล้วก็มันทำให้ความสัมพันธ์น่ะนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อบริหารเสน่ห์ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆแล้วก็ปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งมีแต่เฝ้ารอความสัมพันธ์มันเลยดูเงียบนะดูเงียบทั้งความสัมพันธ์เนี้ยพลอยว่ามีสัญลักษณ์ของ Infinity มันเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะเกิดปัญหาขึ้นก็กลับมาแก้ไขกลับมาดึงกันเข้ามานะเพราะว่าอะไรเขาฉลาดนะความสัมพันธ์เนี้ยคือฉลาดแล้วก็ให้ความสำคัญกับตัวเองมากๆอีกฝ่ายจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะก็เอออาจจะมาแล้วก็เงียบหายไปแล้วก็พอพออีกฝ่ายหนึ่งเงียบบ้างนะอีกฝ่ายหนึ่งเงียบบ้างคุณก็มาดึงนะคุณก็มาดึงเขากลับเข้าไปในความสัมพันธ์ฉะนั้นภาวะตอนนี้นะพลอยมองว่ามันมีภาวะของความรู้สึก อึดอัดของใครบางคนที่ต้องเงียบนะเขาก็หาวิธีอยู่นะแต่หาวิธีสู้สู้ได้ไหมอ่ะสู้ The Magician ได้ไหมคนคนนี้เขาค่อนข้างมีโลกส่วนตัวอาจจะแบบว่าตอนนี้เครียดแล้วก็เออกลับมาอยู่เงียบๆก็แล้วกันนะสู้กันไม่ได้นะพลอยมองว่าสู้ไม่ได้เพราะ The Magician อ่ะเป็นไพ่ของคนที่ฉลาดเออ The Hermit ไม่ใช่ไม่ฉลาดนะแต่ว่า ถ้าเป็นภาวะของการที่ต้อง ต้องสู้กับใครอ่ะชาวราศีเอ่อชาวราศีไพ่ของใบใบนี้บ่งบอกถึง ไม่ชอบแข่งแย่งชิงดีไม่ชอบมีปัญหาถ้ามีปัญหาเขาไม่พยายามหลีกเลี่ยงปัญหาแล้วกันเนาะฉะนั้นถ้าคู่คนที่เข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยนะ ดึงเขาไปไปกับกับดึงมาดึงวนเวียนนะด้วยพลังของเนี่ยชี้ดินสั่งฟ้าเนี่ยคือเขาค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ไม่มองอีกฝ่ายหนึ่งว่ารู้สึกแย่แค่ไหนฉะนั้นฝ่ายที่ถูกกระทำก็เลยเลือกที่จะเงียบนะภาวะของความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบแต่ว่ายังคงรู้สึกถึงกันยังคงไปกันต่อนะนะยังคงไปกันต่อภาวะของการไปกันต่อเนี่ยไปกันแบบ เหนื่อยๆอ่ะเห็นไหมความคิดเนี่ยเหนื่อยมากนะแต่ว่าก็ยังตัดไม่ได้ยังตัดไม่ได้แล้วก็ยังไปต่อไปต่อแบบว่านะไปต่อแบบเนี้ยแห้งแล้งไปต่อแบบว่าเหนื่อยหน่ายนะเงียบเงียบงันไม่มีความสดชื่นใส่กันเลยนะคะจะสดชื่นก็คนที่ที่กระทำเรื่องนี้นะเขาก็เออพอจะหายไปก็มาดึงกลับเข้าไปนะคะนี่คือความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ พอจะหายก็มาดึงนะพอจะฉันจะเงียบฉันจะตั้งหลักได้แล้วนะคุณก็มาดึงอะไรประมาณนี้นะชาวราศีสิงห์เรื่องราวนี้ดูซิว่าแนวเรื่องราวมันเกิดขึ้นประมาณนี้แล้วใครนะใครเป็นยังไงกันบ้างชาวราศีสิงห์ห้าใบค่ะขอไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์ห้าใบ ขอไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างขอไพ่กับชาวราศีสิงห์ห้าใบ ไพ่เด็กถือเหรียญขึ้นมานะเด็กถือเหรียญไพ่ของสามเหรียญนะแล้วก็ไพ่ของเด็กถือไม้โอ้ค่ะอายุอาจจะแตกต่างกันพวกคุณอาจจะทำงานองค์กรเดียวกันนะหรือเป็นครอบครัวหรือใครบางคนมีครอบครัวก็ได้นะไพ่ของสี่ไม้เท้าขึ้นมานะแล้วก็มีเรื่องของอ่าเนี่ยเห็นไหมคะการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่นะคะก็เป็นภาวะของการอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีแล้วกันเนาะทีนี้มาดูคู่กรณีค่ะได้ไพ่เอ่อ The Emperor ชาวราศีเมษได้นะคะแล้วก็ไพ่แปดดาบ อัศวินถือดาบแล้วก็ห้าเหรียญนะคะอืม The Magician นะคะไพ่ของของคนที่ความสัมพันธ์เนี้ยนะความสัมพันธ์เนี้ยจะบอกว่ายังไงนะ เอ่อชาวราศีสิงห์นะชาวราศีสิงห์ไพ่ของคุณได้เด็กถือเหรียญคุณนะค่อนข้างให้ความสำคัญกับเขานะเอ่อรู้สึกได้เลยว่าคุณค่อนข้างให้ความสำคัญกับเขาพิจารณาแล้วพิจารณาอีกอายุอาจจะต่างกันได้นะอายุอาจจะต่างกันได้ความสัมพันธ์ที่คุณรู้อ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกอ่ะว่ามันแค่เป็นการเริ่มต้นอยู่เสมอมันไม่คืบหน้ามันไม่ขยับเขยื้อนมันไม่ไม่กระเอ่อขยับไปไหนเลยนะทั้งทั้งที่ความคิดนะมันเป็นความคิดที่คุณรู้สึกได้ว่ามันเคลียร์กันบ่อยมากมันพูดเรื่องเดิมๆมันหันหน้าเข้ามาตกลงกันอยู่บ่อยมากแต่สุดท้ายแล้วมันเป็นคุณเท่านั้นน่ะจิตใต้สำนึกมันเป็นคุณเท่านั้นที่พยายามที่จะให้เรื่องราวมันดีขึ้นงอกเงยขึ้นนะคะภาวะของสี่ดาบเอ่อสี่ไม้เท้าเข้ามานะสี่ไม้เท้ามันบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงมันมีความคาดหวังในอดีตคาดหวังถึงขั้นแต่งงานการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเลยก็ได้นะหรือมองอีกด้านหนึ่งนะคู่เขาคนนั้นมีคู่แล้วหรือเปล่าคุณรู้สึกสงสัยนะไพ่ของการที่อาจจะเป็นองค์กรการงานร่วมกันหรือคาดหวังการใช้ชีวิตคู่เลยนะให้ความสำคัญถึงขั้นนั้นแต่เพราะว่ามองเข้าจริงๆอ่ะมันเป็นแค่การเริ่มต้นอยู่เสมออ่ะมันจะงอกเงยไปถึงการแต่งงานได้ยังไงนะไพ่ของอดีตที่ผ่านมาอาจจะเคยพูดถึงเรื่องการแต่งงานด้วยคุณเป็นคนที่สู้นะเพราะว่าปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างชาวราศีสิงห์คุณสู้นะสู้จนอะไรสู้จนได้มงกุฎมาครองอ่ะมงกุฎคือความได้โล่ได้มงกุฎของความอดทนกับสถานการณ์อย่างนี้นะคะฉะนั้นแนวโน้มบอกว่ายังถือไว้แล้วคุณก็ยังอยากที่จะแก้ปัญหามันไปเรื่อยๆอยู่อย่างนี้นะคะ โอเคทีนี้มาดูนะมาดูคู่กรณีของคุณเห็นไหมชาวราศีเมษชาวราศีเมษขึ้นมาเลยนะไพ่ The Emperor คนคนนี้เปลี่ยนแปลงอะไรได้ยากอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะเอ่อแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ด้วยเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งนะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วก็เป็นเรื่องของเอ่อพวกข้าราชการทหารตำรวจที่มียศใหญ่ๆหรือว่าเป็นนักการเมืองด้วยนะเขานะ ค่อนข้างที่จะเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งฉะนั้นคุณน่ะนะคุณชาวราศีสิงห์คุณน่ะอาจจะด้อยกว่าเขาเยอะด้อยในที่นี้หมายถึงว่าสู้อะไรเขาไม่ได้เหตุผลของคุณหรือพยายามจะเคลียร์จะพูดอะไรทีไรนะ เขาอ่ะไม่รับฟังอ่ะเขาไม่ทำตามอ่ะอาจจะหันมาคุยกันหลายรอบเออเออแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ทำเหมือนเดิมเพราะว่าไพ่ของเขาไม่ฟังใครนะไพ่ The Emperor นะคนที่คนที่มีความคิดเป็นของตัวเองตั้งมั่นในสิ่งที่ถ้าตัวเองบอกว่าใช่เรื่องราวแบบแบบนี้จะให้เป็นอย่างเงี้ยเขาก็จะทำแบบนี้ค่ะในความคิดเขาบางทีเขาก็อึดอัดนะ เขาเองเขาก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์เขาไม่ชอบความสัมพันธ์ที่มันอึดอัดก็ได้นะมองว่าเขาเองอึดอัดนะเขาไม่ชอบให้ใครมาควบคุมหรือพยายามที่จะให้เขาเปลี่ยนนะฉะนั้นไพ่ของความคิดของเขาอะค่อนข้างอึดอัดนะถ้าเขาไม่ชอบเขาก็จะไม่ทำนะอะไรที่มันอึดอัดนี่คือความคิดนะอย่าเอาอะไรที่มันอึดอัดมาให้เขานะคะและเพราะว่าจิตใต้สำนึกเขาก็บอกเลยถ้าอึดอัดปุ๊บเขาระเบิดออกมาเขาเอาแต่อารมณ์ด้วยนะเขาเอาแต่อารมณ์เอาแต่ใจด้วยถ้าเขา พยายามที่ใครที่พยายามมายัดเยียดให้เขาอยู่ในภาวะของความอึดอัดเขาต้องเป็นผู้นำไงคะ ถ้ามายัดเยียดให้ความเขาอึดอัดเขาจะทำเหมือนอารมณ์เสียพานใส่เลยนะในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของเขาที่เขาจะให้ใครนะให้ได้เท่าที่เขาให้นะมันก็เลยเกิดความเออ เขาเรียกว่าอะไร ความสัมพันธ์ที่มันเย็นชาจืดชืดนะไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยปรับหากันเพราะอะไร ถ้าอึดอัดไม่ทำไงถ้าอึดอัดไม่เอาไงนะถ้าอึดอัดก็ไม่เอาแล้วมันเหมือนกันที่ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกได้ว่าคุณให้เขาได้แค่นี้มันก็เลยกลายเป็นว่าต่างคนต่างมีแต่จุดยืนของตัวเองนะคะไพ่ The Magician ขึ้นมาเห็นไหมคะ ไม่มีใครควบคุมเขาได้นะควบคุมเขาได้นะอันนี้ก็ดื้อดื้อนะอันนี้ก็เห็นไหมคะ ฉันต้องเป็นคนควบคุมนะชี้ดินสั่งฟ้าฉันเป็นผู้ควบคุมเท่านั้นความสัมพันธ์มันเลยแบบว่ารู้สึกว่าไปด้วยกันแบบ มันมันเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งต้องยอมตลอดเวลาค่ะอีกฝ่ายหนึ่งต้องเป็นผู้ให้แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นผู้รับตลอดเวลาฉะนั้นความสัมพันธ์มันเลยเหมือนเออมันมันไม่ไม่ไม่เป็นการแชร์อะค่ะถ้ามันแชร์เท่าๆกันเคยคาดหวังถึงการที่จะแต่งงานด้วยกันแต่ว่าพอนานเข้านะมีการคาดหวังแต่พอนานเข้ามันรู้สึกว่าเฮ้ยมันแย่ลงเรื่อยๆนะมันแย่ลงเรื่อยๆกับความสัมพันธ์นี้นะคะทั้งๆที่พยายามสู้แต่สู้ได้ยังไงอ่ะนะเนี่ยแนวโน้มของชาวราศีสิงห์นี่แนวโน้มของของคู่กรณีชาวราศีสิงห์นะเขาพยายามควบคุมทุกอย่างฉะนั้นมองไพ่แล้วอ่ะคู่เอ่อชาวราศีสิงห์อ่ะคุณเองอาจจะต้องยอมเขาเสมอๆแล้วแล้วยอมจนอึดอัดนะยอมจนอึดอัดนะความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบนี้ ทีนี้มาดูค่ะ ชาวราศีสิงห์คุณรู้สึกนึกคิดยังไงกับเขาหรือว่ารู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่ความสัมพันธ์มันออกมาในลักษณะนี้คะขอดูหน่อยค่ะ คุณก็ยังคงให้ความสำคัญกับเขาเนาะ เขาดื้อขนาดไหนเขาอะไรคุณก็ยังคงให้ความสำคัญกับเขาเมื่อเขากลับมาคุณก็ยังรักเขายังห่วงใยเขานะทั้งๆที่นะรู้แหละว่าความสัมพันธ์ที่เขาให้มันเป็นการแบ่งมาแล้วมันไม่ได้จากเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาชอบควบคุมไงนะควบคุมเขาให้คุณเท่าไหร่คุณก็เท่านั้นภาวะของความสัมพันธ์คุณอาจจะอยู่เป็นฝ่ายรอมากๆนะคะแล้วก็รู้สึกเสียใจความสัมพันธ์ที่มันมันคลุมเครือไม่ชัดเจนนะได้อะไรมาก็รู้สึกว่าการกระทำของเขามันส่งผลกับคุณมากๆนะผ้าสีดำเนี่ยเห็นไหมคะเศร้าหมองมีถ้วยสองถ้วยที่อยู่เบื้องหลังฉะนั้นมันบ่งบอกว่า คุณรู้สึกเสียใจนะ กับความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้น คุณรู้สึกเสียใจ แต่ว่าทำยังไง พอเขากลับมาง้อ ทำไมใจอ่อนทุกครั้งนะ กลับมาง้อทีไรใจอ่อนทุกครั้งไปจากเขาไม่ได้นะ พอเกิดปัญหาก็เศร้าอีกแล้ว แล้วเขามาง้อก็ดีกับเขาอีกแล้วนะคะ นั่นแหละคือความรู้สึกนึกคิดของคุณ คิดว่าทำยังไงคุณถึงจะจัดการกับความรู้สึกของตัวเองได้ ทำไงคุณถึงจะตัดเขาออกไปได้นะ พอเขามาง้อปุ๊บนะ การกลับมาของเขาทีไร คุณรู้สึกว่าเฮ้ย คุณแบบ ยอมเดินเข้าไปอีกแล้วอะ ยอมเดินเข้าไปอีกแล้ว ไม่ว่าเขาจะมาทำกี่ครั้งกี่หน ไม่รู้ว่าทำกี่ครั้งกี่หน คุณก็ยังเดินกลับเข้าไปในความสัมพันธ์อยู่ดีอะค่ะ จะกี่ครั้งกี่หนเนาะ คุณก็ยังให้ความสำคัญกับเขาอยู่เรื่อยๆเสมอๆนะ ทั้งๆที่ตัวเองเจ็บเจ็บนะ เจ็บมากๆ อึดอัดมากๆ แต่ก็ปล่อยเขาไปไม่ได้นะ ปล่อยเขาไปไม่ได้ พอเขากลับมาง้อนิดนะ ใช้คำหวานนิดหน่อยนะ แค่อาจจะบอกว่าคิดถึงนะ นี่ก็โอ้ใจละลายละลายนะ ใจละลายละลายลงไปแล้วนะคะ นั่นคือความรู้สึกของคุณที่คุณไปจากตรงนี้ไม่ได้นะคะ ชาวราศีสิงห์ มาดูค่ะ แล้วเขารู้สึกนึกคิดยังไงนะ กับเรื่องราวนี้ รู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณก็ได้เนาะ ให้ไพ่เล่าเรื่องแล้วกันนะ เห็นไหม เขาก็ เขาก็บอกนะว่าเขาอ่ะ เขาก็รู้สึกนะ แต่ความรู้สึกของเขาอ่ะ มันเป็นความรักนะ แต่มันเป็นรักที่ เขาต้องควบคุมได้นะ เป็นคิงถ้วยไง คิงถ้วยนะ รอบๆคืออะไรที่มันแบบ เป็นน้ำ เป็นอะไรที่มันโยกเยกอะ แต่ว่าเขาอะบอกว่ามั่นคงนะ มั่นคงในที่นี้คือ มั่นคงในสิ่งที่เขาทำ <laughs> เขาอยากให้มันเป็นยังไง เขาก็ทำอย่างนั้นนะคะ คิงไม้เห็นไหมคะ คิงขึ้นมาตลอดเลย The Fool ด้วยนะคะ โอ้โห ไพ่ค่อนข้าง Devil ขึ้นมานะ ไพ่ของธาตุน้ำนะ กรกฎพิจิกมีน ธาตุไฟ มังกรพฤษภ อ่า ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะ แล้วก็มีไพ่ของราศีเมษขึ้นมาอีกแล้ว แล้วก็ไพ่ของ Devil ราศีมังกรนะคะ อัศวิน ทำไมพลอยเปิดไพ่เยอะจัง <laughs> เยอะเลย ลืมตัวนะ ลืมตัว โอเค ก็อ่านมันหมดนี่แล้วกันนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ <laughs> ชาวรา เพลินเพลินนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณชาวราศีสิงห์ หรือรู้สึกยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้นะ ความรู้สึกของเขาก็อย่างที่บอกค่ะ เขาตั้งมั่นนะ เขาตั้งมั่นในภาวะของ ของอารมณ์เขา เขาอยากทำอะไร เขาจะทำในสิ่งนั้นนะ การขยับเขยื้อนของเขาอะค่อนข้างยากเนาะ เป็นไพ่ของการนั่งอยู่นะคะ ฉะนั้นเขารู้เลยว่าคุณ เขาควบคุมคุณได้นะ เขาควบคุมคุณได้ และความสัมพันธ์ที่มีเขาต้องควบคุมได้ เดวิล ไม่ว่าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ เขาต้องควบคุมได้นะคะ เพราะอะไรนะ เพราะว่า เขาเท่านั้นนะ เขาเป็นคนที่ไม่ให้ใครมาควบคุมเขา The Fool อะค่ะ คนที่รักอิสระนะ ถึงแม้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้า ถ้าเขาได้เป็นคนเลือก เขาได้เป็นคนตัดสินใจ เขาจะไม่รู้สึกผิดอะไรทั้งนั้นนะคะ แม้เอ่อเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะ ทั้งที่มันมีปัญหาร้อนแรงปัญหาที่เกิดขึ้นนะ ไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะต่อต่อต้านเขายังไง หรือการกระทำของฝ่ายอีกฝ่าย ของชาวราศีสิงห์อะทำยังไงก็ช่าง แต่ถ้าเขาไม่พอใจนะ เขาไม่พอใจที่จะเปลี่ยนหรือเขาจะไม่เขาจะไม่ทำนะ เขาบอกว่าความรู้สึกของเขาคือ เขาคิดยังไงเขาก็จะทำอย่างนั้น Devil แล้วเขารู้ด้วยว่าความสัมพันธ์นี้มันตัดไม่ได้ง่ายๆ เพราะว่ามันมีความลุ่มหลงในบางสิ่งบางอย่าง เขาเองอาจจะรู้ว่าคุณน่ะชอบเขามากๆนะ ให้ความสำคัญกับเขามากๆ ฉะนั้นเขาจะเป็นผู้ควบคุมสิ่งนี้เองนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ไม่ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันจะมีปัญหาร้อนแรงขนาดไหน ร้ายแรงขนาดไหนนะ เขาจะควบคุมให้ได้ เขาจะเป็นผู้ควบคุมให้ได้เห็นไหมนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้น อันนี้ก็ถือไว้แม่น แน่นเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็ถือ แล้วก็เนี่ยควบคุมเนี่ย Devil นะคะ ฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่ควบคุมเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะไม่ เรียกว่าอะไร ไม่อ่อนน่ะ เพราะว่ามัน มันเป็นภาวะของการที่ เปลี่ยนยากนะ คนที่เป็นไพ่คิงขึ้นมา ไพ่ Devil ขึ้นมา ถ้าใครจะไปเปลี่ยนเขาให้เขาไปเป็นแบบนี้แบบนั้น ยังมี The Emperor ด้วย ค่อนข้างยากนะ ค่อนข้างยากที่ ที่คุณจะไปเปลี่ยนเขาได้นะ เขารู้สึกหรือคิดอย่างนี้ ก็คือยังไงเขาก็ควบคุมสถานการณ์เองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ทีนี้มาดูค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงวันที่ วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนา ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนา ชาวราศีสิงห์ ขอดูหน่อยค่ะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ พลังงานสามารถสลับกันได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ช่วง สิบห้า วันนี้ยังถือกันไว้นะ ถือไว้แต่ว่าเป็นภาวะของถือไว้แบบคนหนึ่งนะคะ ถือไว้แบบอะไร ถือไว้แบบ ต่างคนต่างรู้สึกแล้วนั่งหันหลังให้กันช่วง สิบห้า วันนี้อาจจะมีความเงียบนะ อาจจะติดต่อกันบ้าง อาจจะติดต่อกันบ้าง แต่มันไม่ได้เยอะ มันไม่ได้ smooth มันไม่ได้ไหลไปในความรู้สึกที่มัน เออ มัน มัน มันดีอะนะ มันเป็นความ ที่อาจจะถามคำตอบคำอะไรอย่างเงี้ย เออ นะ แต่ก็ยังถือกันไว้นะ ความสัมพันธ์ยังมีความเชื่อมโยงกันอยู่ มันมีความรักที่หนักแน่นของใครคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นชาวราศีสิงห์คุณอาจจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าบางทีมันน้อยใจเนาะ เนี่ยค่ะแม่หญิงน้อยนั่งอยู่นี่นะ น้อยใจคิดมากคิดไปต่างๆนานา แต่อีกฝ่ายหนึ่งเฉยไม่ค่อยแสดงอะไรนะ ไพ่คิงขึ้นค่อนข้างเยอะนะ ไพ่คิงขึ้นมาเหมือนจะครบเลยนะ อาจจะขาดคิงถือดาบอันเดียวเองนะคะ คิง คิงถือถ้วยขึ้นมา คิงถือไม้ขึ้นมา คิงถือเหรียญขึ้นมา ฉะนั้นไพ่ของพลังงานของคู่กรณีคุณค่อนข้างแข็งแกร่งนะ แล้วเขาอาจจะมีฐานะการเงิน เขาอาจจะมีอาชีพที่มั่นคง เป็น เป็นอะไรเขาเลยไม่ค่อยอ่อนให้ใครนะ ฉะนั้นพวกคุณยังถือกันไว้นะ ยังถือกันไว้ในความสัมพันธ์นะ อืม ถือกันไว้ในความสัมพันธ์ แต่ว่า มันมีความหนักแน่นอยู่นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ารักมากไงคะ อืม แต่อีกคนนึงก็ยังคงทำตัวเหมือนเดิมนะ The Fool ขึ้นมานะคะ คง ยังคงมีอีโก้ ยังคงมีความนะคะ นิ่งเฉยนะคะ ยังคงมีความนิ่งเฉย แล้วก็ถือไว้สองมือด้วยนะคะ ฉะนั้นคนคนหนึ่งนะคะ ค่อนข้างให้ความสำคัญมากๆ ความสัมพันธ์ไปกันแบบว่าถามคำตอบคำในช่วง สิบห้า วันนี้ ถามคำตอบคำ แล้วก็ดูแล้วเขาก็จะไม่ค่อยได้สนใจว่าคุณจะรู้สึกยังไงด้วยนะคะ เขาก็จะแบบเออหันหน้าไปทำงานก็ได้นะ หันหน้าไปทำงานแล้วคุณเองก็เอ่อชาวราศีสิงห์คุณเองอาจจะนั่งน้อยใจเสียใจนะ แต่ก็พอเขากลับมานะคะ เขากลับหันหน้ากลับมาคุณก็อ่อนให้เขาอยู่ดีนะ ช่วงใน สิบห้า วันนี้คุณจะรู้สึกมากหน่อยว่ามันเหงา แล้วก็ถามคำตอบคำ ความรู้สึกของคุณมีแต่ความน้อยเนื้อต่ำใจเลยนะ ชาวราศีสิงห์ ค่ะ ทีนี้มาดูกันนะ มาดูกันว่า ถ้าเขาบอกชาวราศีสิงห์ได้หนึ่งประโยค ถ้าเขาบอกชาวราศีสิงห์ได้หนึ่งประโยค เขาอยากบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์คะ ถ้าเขาบอกชาวราศีสิงห์ได้หนึ่งประโยค เขาอยากบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์คะ พลอยว่ามันมีความหลงในเรื่องบางเรื่องซึ่งกันและกันนะ อาจจะเป็นเรื่องของพิศวาส เรื่องของอารมณ์แบบนะ เห็นไหม ไพ่เดวิลก็ขึ้นมา ไพ่นี้ก็เหมือนความรู้สึกที่รู้เลยอะ ชาวราศีสิงห์อาจจะเป็นคนที่เป็นรักซ้อนก็ได้นะ ทำอะไรมันต้องหลบๆซ่อนๆนะ ชัดเจนไม่ได้ ที่เขาให้คุณไม่ได้เพราะว่าเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนไม่ได้ มันมีอะไรที่มันผิดพลาด มันเป็นอะไรที่มันแตกต่างกันนะ อาจจะมีคนนึงมีคู่อยู่แล้ว ที่เขาให้ไม่ได้ การเวลาที่ เอ่อ จะบอกว่าอะไร มันความชัดเจนอะ มันอยู่ด้านนอกเห็นไหมคะ ถ้าเจอกันมันต้องหลบๆซ่อนๆ ฉะนั้นนะชาวราศีสิงห์คุณเองอาจจะเป็นอย่างนั้น ที่เขาคบกับคุณ เอ่อ จะบอกว่ายังไง เพราะเรื่องของความพิศวาสนะ ความพิศวาส การที่คุณอาจจะมีอะไรดีตรงนี้ อาจจะต้องการแค่เรื่องนี้หรือเปล่า ที่เขา เอ่อ เขาอยากบอกชาวราศีสิงห์นะคะเออนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า คุณน่ะมีพลังดึงดูดเขาบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้เขาอะไปจากคุณไม่ได้และสุดท้ายเขาก็รู้นะไม่ว่าคุณจะเงียบใส่เขาแค่ไหนสุดท้ายแล้วพอเขามาเขาก็ชนะอยู่ดีเขารู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยคือถ้ามองอะจะบอกว่ายังไงดีอะจะบอกว่าเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องเรื่องที่เอ่อเป็นเรื่องของการดึงดูดทางเพศนะดึงดูดทางเพศเพราะอะไรนะ นะความความสัมพันธ์ที่มันมัน มันบอกคนอื่นไม่ได้อะนะคะมันบอกคนอื่นไม่ได้แล้วคุณดึงดูดเขาได้ในเรื่องนั้นฉะนั้นทุกครั้งทำไมที่เขาคุณเองก็อาจจะ รู้สึกกับเขาเหมือนกันอย่างนั้นฉะนั้นเขากลับมาทำไมคุณเอ่อทำไมชาวราศีเขาบอกว่าเขารู้อะจะบอกว่ายังไง อะเอาใหม่ จะบอกว่า เขารู้ว่าชาวราศีสิงห์อะก็ลุ่มหลงเขาเหมือนกันมันมีพลังของความลุ่มหลงกันอะฉะนั้นทำเขาถึงเขาถึงเชื่อมั่นว่าทุกครั้งที่เขากลับมาเขาจะชนะเพราะว่าชาวราศีสิงห์อาจจะหลงเขาในบางเรื่องและเขาก็หลงชาวราศีสิงห์ในบางเรื่องมันคบกันในลักษณะของเออเรื่องอย่างว่าก็ได้นะคะอืมอย่าแปลไปมากกว่านี้เลยนะอย่าแปลไปมากกว่านี้เลยนั่นคือเพราะว่ามันมีความลุ่มหลงฉะนั้นกลับมาทุกครั้งนะคะก็ให้โอกาสอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นอะไรที่ แลกเปลี่ยนกันในลักษณะนี้มากกว่านะคะทีนี้มาดูกันค่ะแล้ว แล้วชาว สิงห์ล่ะถ้าคุณบอกเขาได้หนึ่งประโยคชาวสิงห์อยากบอกอะไรกับเขาคนนั้นคะ อยากบอกอะไรกับคู่กรณีของคุณคะชาวสิงห์ จะบอกว่าเขาอะรู้สึกว่าความสัมพันธ์อะ มันถูกดับลงนะเทียนครึ่งเล่มที่มีอยู่อะมันถูกดับลงความสัมพันธ์ที่บอกว่ารอการชัดเจนนะมันถูกเหมือน สิงห์บอกว่าคุณน่ะดับมันแล้วความความรู้สึกของฉันน่ะฉันอยากจะไปต่อให้มันให้มันมีความสว่างบ้างแต่คุณไม่ไม่ยอมให้ความสว่างความความที่จะชัดเจนกับฉันเลยนะแต่จริงๆแล้วถึงคุณไม่ให้ก็ยังฉันก็ทำฉันก็บอกเลยว่ารู้สึกยังไงรู้สึกว่าถึงแม้ว่าคุณจะไม่ให้แต่ฉันทำไมทนทนนะทนทนกับการที่มันเจ็บอยู่อย่างเงี้ยก็แต่ก็ยังหนักแน่นกับความสัมพันธ์อย่างเงี้ยทำไมฉันถึงยอมเจ็บอยู่ได้นะคะทำไมฉันยังยอมแบกแล้วก็เอาคุณเนี่ยใส่หลังเอาโซ่มัดไม่ยอมปล่อยคุณไปสักทีเพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ฉันรู้สึกว่าฉันเจ็บมากนะไพ่ค่อนข้างมืดเนาะเออเป็น สิ่งอะบอกเขาว่าเนี่ย เจ็บแค่ไหนทำไมฉันทนฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมฉันทนกับคุณได้ขนาดนี้นะคะชาวราศีอืมชาวราศีสิงห์บอกไปประมาณนั้นนะคะทีนี้มาดูค่ะ ชาวสิงห์คุณเป็นอะไรสำหรับเขาที่เขารู้สึกกับคุณว่าคุณเนี่ยเป็นอะไรสำหรับเขานะคะเป็นอะไรสำหรับเขาคะชาวราศีสิงห์นะคุณเป็นอะไรสำหรับคนคนนั้นคะ อืม เขาก็รู้นะ คุณเป็นคนที่ในความรู้สึกเขา คุณก็มีบางอย่างที่ดึงดูดเขา มี มีพลังงานของ เอ่อ ที่ ที่ทำให้เขามีความสุขในระดับหนึ่งนะ คุณมองว่าเป็นนางฟ้าไหม มันก็ไม่เชิงอะนะ แต่มันอาจจะเป็นแบบ เป็นแบบว่า เข้ากันได้ เข้ากันได้ และคุณอดทนเขาได้ นะ คุณน่ะเนี่ยอดทนเขาได้เห็นไหม เขาอาจจะเป็นคนเนี่ยที่เป็นเด็ก เป็นเด็ก แต่ว่าคุณยอมนั่งต่ำกว่าเขา ยอมทำอะไรเพื่อเขานะ เออ คุณก็เป็นพลังงานที่เขารู้สึกว่ามีแล้วก็ดีนะ นะ มีแล้วก็ดี แต่ว่าเขาเองอะ เขาก็ให้คุณได้ไม่มากกว่านี้นะ คุณเป็นนางฟ้าก็ได้ เป็นคนที่ทำให้เขามีเรื่องดีๆบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าถ้าถามว่าจะให้คุณได้มากกว่านี้ไหมนะ เขาก็ให้ได้แค่นี้นะ สิ่งที่ สิ่งที่คุณเป็นสำหรับเขาอะนะ ไพ่มันค่อนข้างย้อนแย้งเนาะนะ เป็นทีมเดียวกัน เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนต่างคนต่างให้ แต่ว่าถ้าจะให้ได้มากกว่านี้ก็ให้ไม่ได้ ขอขยายนางฟ้าแล้วกัน คุณเป็นอะไรสำหรับเขาอีกคะ อืม เป็นสิ่งที่เขา ถ้า ถ้าจะบอกเขาต้องควบคุมได้นะ คุณเป็นคนที่อยู่ใน ในภาวะที่เขาควบคุมได้ เขารู้สึกอย่างนั้นนะ เห็นไหมคะ นะ ถ้าจะไปด้วยกัน เขาต้องเป็นคนที่ควบคุมได้ ฉะนั้นเขาบอกว่าคุณน่ะเป็นอะไรที่โอเค ทำให้เขาไม่ต้องอึดอัดควบคุม ควบคุมคุณได้นั่นแหละ เมื่อไหร่ที่เขาควบคุมคุณไปได้นะ เขาก็อาจจะไปจากคุณก็ได้เนาะ คุณเป็น เป็นนางฟ้าที่อ่อนโยนก็ได้นะ พอกลับมาคุณก็ให้อภัยเขาเสมอ เป็นคนที่ เออ อะไรประมาณนี้เนาะ อืม นะคะ มาดูค่ะ แล้วแนวโน้มความรัก อ้าว ไม่ใช่แนวโน้มค่ะ ขอไพ่แนะนำไพ่สรุปให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ ควรรู้ควรทราบอะไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้ตลอดนะคะ คุณจะอยู่กับการรอนะ นับวันก็ยิ่งน้อยลง ความสัมพันธ์น้อยลง น้อยลง น้อยลงเรื่อยๆ เย็นชา นะ เย็นชารอแบบการคิดถึงนะ เขานึกได้เมื่อไหร่เขาก็จะมาหาคุณ เพราะว่ามาหาทุกครั้ง ไม่ว่าเขาจะเงียบไป ห้าวัน สิบวัน พอกลับมาคุณก็ยังให้เขาอยู่ แต่คุณเองอ่ะจะเหน็บหนาว แล้วก็รู้สึกแย่ลงทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน และวันหนึ่งนะ วันหนึ่งพลอยว่าคุณอาจจะเอ่อ อยากจะลุกขึ้นมาสู้ก็ได้นะ อยากจะลุกขึ้นมาสู้ได้ ฉะนั้นความเย็นชาของความสัมพันธ์เนี้ย มันอยู่ที่คุณแล้วล่ะว่าคุณน่ะจะปล่อยให้มันเป็นอยู่อย่างนี้นะคะ แฮงแมน คุณจะปล่อยให้มันเป็นอยู่อย่างนี้ หรือว่าคุณจะลุกขึ้นมาสู้คะ มาสู้ในที่นี้ไม่ได้มาทะเลาะกันนะ มันอาจจะเขาเย็นชากับคุณ คุณอาจจะเปลี่ยนพลังงานของการที่คุณให้อภัยเขาเสมอๆ กลับมาเย็นชากับเขาบ้างก็ได้นะคะ ก็ลองไปดูเนาะ ไพ่ของการที่มัน มันไม่ได้มีความสุขเลยอะ ไพ่ของการที่ไม่มีความรักที่มันมีความสุขเลยนะคะ ฉะนั้นนะแฮงแมนอีกต่างหากนะคะ อยู่กันไปก็เหมือนเออนะเราต้องไปคอยรองรับความรู้สึกเขาอยากมาก็มาอยากหายก็หายหรือเปล่านะคะโอเคค่ะก็ไปพิจารณากันเนาะเป็นเรื่องราวแค่โดยรวมค่ะอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะชาวราศีสิงห์แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะฝากติดตามกันด้วยใครที่มาใหม่ก็กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ